ผีตีสามละคร YouTube เรื่องสั้นขวัญผวาให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่องมันมากับหวี ในยามสายของวันที่มีอากาศร้อนอบอ้าววันหนึ่ง เรากำลังหาบน้ำมาจากบ่อน้ำซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก เพื่อจะเอาไปส่งที่บ้านที่จ้างเรามา ระหว่างทางที่จะหาบน้ำไปส่งนั้น เท้าของเราก็เหยียบอะไรเข้าอย่างหนึ่ง เราค่อยๆก้มลงมองแล้วก็เห็นว่าเจ้าสิ่งนั้นก็คือหวีเสียบผม เอ๊ะนี่แล้วใครทำหวีเสียบผมตกเอาไว้เนี่ย ดูดิยังดีๆอยู่เลย แปลกจริงแฮะเวลามันโดนแสงอาทิตย์มันเหมือนกับมีแสงเปล่งประกายวับ แวววามโอ้ วิเศษมากนี่มันเป็นของของใครกันวะ มันต้องเป็นของพวกสาวๆที่มาอาบน้ำที่บ่อหรือไม่ก็มาหาบน้ำแน่ๆเราเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยตามหาตัวเจ้าของทีหลัง แล้วจะเก็บมันไว้ตรงไหนดีล่ะ กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงก็ไม่มีซะด้วยดิ อ๋อนึกออกแล้วก็เสียบมันไว้กับผมบนหัวเรานี่ละวะ <laughs> ง่ายดีเอาล่ะ นี่เสียบเรียบร้อยแล้วแล้วก็หาบน้ำต่อไป
ว้าย
น้ำมาแล้วน้ำจ้าจ้าน้ำ
พี่จอมเอาอะไรเสียบผมมาด้วยอ่ะ
จ้า เอามาโถทำเป็นตกอกตกใจแค่หวีเสียบผมอะหวีเสียบผมอะดี ก็เคยรู้จักใช่ไหมเคยใช้เคยเห็นก็ทำเป็นตกใจไปได้คือพี่นะไปเจอตอนหาบน้ำเดินมาบ้านนะพี่เจอมันหล่นอยู่เกือบจะเหยียบมันหักซะแล้วดิ
อ๋องั้นเหรอ
ใช่
แหมฉันคิดว่าพี่จอมจะเปลี่ยนเพศซะอีก
อุ้ยดูว่าเขาสิ
หรือว่าบางทีอากาศมันร้อนมากไปพี่จอมก็เลยเปลี่ยนไป
โอ้โห <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ้าพี่เห็นว่ามันยังดีๆอยู่ก็เลยเก็บมา เพื่อจะเจอเจ้าของจะได้เอาไปคืนนะทีนี้กระเป๋าเสื้อมันก็ไม่มีกระเป๋ากางเกงก็ไม่มีก็ไม่รู้จะเอาไว้ที่ตรงไหนเลยตัดสินใจเสียบไว้ที่ผมนี่แหละ
โอ้งั้นเลยจ้า
เข้าใจ จ้า
มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
เหรอ
แต่ดูๆมันก็สวยดีนะ พี่จอมให้ฉันได้ไหมล่ะ
เอาดิถ้าอยากได้พี่ก็จะให้นะเพราะอยู่กับพี่ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เอาไปเลยจ้าเอาไปเลยนี่
อุ้ย
อ้าว
ร้อน
อะไร
อุ้ยมันร้อนอะไรเนี่ยอุ้ย
เอาอะไรกันสาวเฮ้ยปล่อยหวีเสียบผมทิ้งทำไมอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ก็มันร้อนนี่นา
ร้อนเหรอ
พอโดนมือเท่านั้นนะร้อนจีเลยอะยังกระโดนเตาไฟแน่
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ฉันไม่อยากได้อ่ะ
เอา
ฉันไม่เอาละ
เอา
มันคงต้องไม่ใช่ของดีแน่เลย ฉันไม่อยากได้ ฉันไปก่อนนะ
เอาสาวสาวสาวว้าเดินดุ่มๆไปนู่นซะแล้วเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรกันเนี่ย ก็ที่มันมาอยู่กับเราก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นามันก็ปกติดีไม่ร้อนไม่เย็นไม่หนาวอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยอ่ะช่างเหอะ มึงไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา หลังจากเราหาบน้ำไปส่งที่บ้านของสาวแล้ว เราก็ต้องหาบน้ำไปส่งที่บ้านของยายแจ๋วและสาวแต่ ทั้งสองสาวก็เอ่ยปากขอหวีเสียบผม เช่นเดียวกับกลอย แต่พอหวีเสียบผมโดนมือสาวๆทั้งคู่ พวกเธอก็สะบัดทิ้งเช่นเดียวกันเลย แล้วทั้งสองสาวก็บอกว่าร้อนเหมือนโดนไฟเหมือนกันเดะ มันก็ยิ่งสร้างความแปลกใจให้กับเราอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะหาคำอธิบายได้ยังไง เราจึงเอาหวีเสียผมอันนั้นกลับมายังกระท่อมของเรา เมื่อแกไม่อยากจะไปอยู่กับใคร ก็ไปอยู่กับข้าก็แล้วกันไว้ ไอ้หวีไม่รักดีเอ้ย ไปอยู่กับคนสวยๆก็ไม่เอา อยู่กับคนขี้เรอย่างเราดีกว่า เราวางหวีเสียผมอันนั้นไว้บนหลังตู้ใบหนึ่งต่อจากนั้นเราก็ลืมไปซะสนิทเลยว่าเราเคยเก็บหวีเสียผมได้ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไป คืนนี้เป็นคืนวันพระขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงโตโต กำลังโผล่พ้นทิวไม้ขึ้นมาได้ไม่เท่าไหร่ แสงที่ดูนวลผ่องเย็นตามันก็กลับกลายเป็นสีแดงก่ำราวกับสีเลือด เอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีลมพัดจากเอื่อยๆก็ค่อยทวีความรุนแรงขึ้น แล้วหมาในหมู่บ้านมันก็พากันโก่งคอหอนโหยหวนราวกับมันเห็นภูตผีปีศาจ มันก็เป็นเหตุทำให้ชาวบ้าน ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเพราะพวกเขาหวั่นว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
พี่ผู้ใหญ่ ทำไมคืนนี้มันถึงได้เกิดอาเพศขึ้นมาได้นะ ดูสิพระจันทร์แดงกล่ำเป็นสีเลือดเชียว
แม่สายมาถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครต่อดีเล่า ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
แม่ถามแค่เนี้ย ทำไมจะต้องโยกโยด้วยนะพี่ผู้ใหญ่
ไม่ได้โยกโย
แค่บอกว่าไม่รู้ก็พอแล้ว
โอเค แม่สายเองก็ยังไม่รู้แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไง คนอื่นๆมันก็คงจะไม่รู้เหมือนกันนั่นละ
แต่ฉันว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างนะพี่ผู้ใหญ่
ไอ้อะไรอ่ะมันคืออะไรของแม่สายล่ะฮะ หรือว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ โอ้เจ้าพระคุณท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ลูกช้างขอบนบานศาลกล่าวอย่าให้มีเหตุการณ์ร้ายๆใดๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของลูกช้างเลยเจ้าพระคุณ คืนนี้พระจันทร์จะลอยเด่น แต่ก็ยังคงเป็นสีแดงฉานอยู่อย่างเดิมไม่มีทีท่าจะจางหายพวกชาวบ้านต่างก็พากันปิดบ้านนอนเงียบเชียบ เราก็เช่นเดียวกันแม้ว่าจะชอบออกไปวางเบ็ดก็ตามแต่สำหรับค่ำคืนนี้เราไม่กล้าย่างเท้าออกไปไหนแล้ว เหมือนกับพวกชาวบ้านคนอื่นๆ เราได้แต่นอนฟังเสียงหมาหอน จนกระทั่งพลอยหลับไป
พี่จอม พี่จอม ตื่นเถอะพี่
ใครวะ ใครมาเรียกข้าวอ่ะพี่อยู่แถวนี้อ่ะ
พี่จ๋าตื่นเถอะ ฉันมีเรื่องจะพูดกับพี่สักหน่อย ตื่นสิจ๊ะ
คนจะหลับจะนอนนะโอ้มากวนทำไมกัน แค่เสียงหมาหอนก็น่ารำคาญจะแย่อยู่แล้ว นี่ยังมีคนมาร้องเรียกอีกไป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 จะไปไหนก็ไป
ฉันจะยังไปไหนไม่ได้ ตราบใดที่พี่จอมไม่ลุกขึ้นมาพูดกับฉัน
เอาถ่อยปะถอยพูดไม่รู้เรื่องเลยไงวะ อ้าวเฮ้ยเอ๊ะนี่เรานอนอยู่ในกระท่อมคนเดียวนี่หว่า เอ๊ะแล้วเสียงผู้หญิงพูดเมื่อกี้ มันดังมาจากไหนวะ เอ๊ะหรือว่าเราจะฝันไป เราฝันว่าได้ยินเสียงสาวๆมาเรียกซะด้วยดิ ฉันจะบ้าใหญ่แล้วไอ้จอมเอ้ย นอนต่อดีกว่าเรา
พี่จอม อย่านะ อย่าเพิ่งนอน
อะไรวะใครยังไม่ทันได้หลับเลยไม่ได้นอนเลยเนี่ยโอ้ฝันอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ทำไมถึงได้ฝันง่ายฝัน ได้อย่างนี้ แล้วฝันได้รวดเร็วอย่างนี้มันเป็นไปได้ยังไงวะ แค่หัวถึงหมอนก็ฝันเลยเหรอเนี่ย
พี่จอมไม่ได้ฝันไปหรอกจ้ะ ฉันเองแหละที่เป็นคนปลุกพี่
เราถึงกับทะลึ่งพรวดลุกขึ้นจากที่นอนอาการง่วงงัวเงียก็หายเป็นปลิดทิ้ง เราเหลียวมองไปรอบๆเพื่อหาที่มาของเสียงหญิงสาวแต่เราก็เจอแต่ความมืดเท่านั้นฉับพลันนั่นเองเราถึงกับสะดุ้งโหยงเมื่อตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ดับไปแล้วมันถูกจุดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้เข้าไปแตะต้องหรือว่ามีใครเข้าไปจับมันสักนิด เราจ้องมองที่ตะเกียงจนตาไม่กระพริบความสว่างของแสงจากตะเกียงพอจะช่วยให้เรามองเห็นภายในกระท่อมได้กระจ่างมากขึ้นแต่คุณพระช่วย นอกจากตัวของเราเองแล้วมันก็ไม่มีใครอีกเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะเนี่ย หรือว่า เรากำลังโดนผีหลอก
ฉันไม่ได้มาหลอกพี่จอมนะ แต่ฉันจะมาขอของของฉันคืน
แล้วเธอเป็นใครอ่ะแล้วเธออยู่ตรงไหน ทำไมได้ยินแต่เสียง ทำไมฉันมองไม่เห็นเธอ
<laughs> ที่ไม่เห็นก็เพราะฉันยังไม่อยากให้เห็นนะสิ ว่ายังไงล่ะ พี่จอมจะคืนของให้กับฉันได้ไหม
ของเหรอของอะไรอ่ะแล้วฉันไปเอาของของเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หลายวันมาแล้วล่ะ ฉันตามหาอยู่ตั้งนาน ก็มาเจอมันอยู่ในกระท่อมหลังเนี้ยล่ะ
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
หวีเสียบผม
หวีเสียบผมอ๋อ นึกออกแล้ว คงจะเป็นหวีเสียบผมที่ฉันเก็บได้นั่นเอง
นั่นล่ะ ฉันขอคืน
อยากได้ก็เอาคืนไปเด้
แต่มือมนุษย์มาจับต้องของของฉันแล้ว ฉันคงจะหยิบเอาไปเองไม่ได้
อ้าวหยิบเอาไปเองไม่ได้อ้าวแล้วจะให้ฉันทำไงอ่ะ
พี่เป็นคนเอามันมา พี่ก็ต้องเอามันไปเผาทิ้ง แล้วก็บวชให้ฉัน
เฮ้ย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 นั่นหน่อยหน่อยนางผีนี่จะให้ถึงกับบวชให้เฉลอมันจะมากไปหน่อยละมั้งเก็บหวีให้น่ะดีเท่าไหร่แล้ว รู้ว่าเรื่องมากอย่างนี้ก็จะเหยียบให้มันหักรู้แล้วรู้รอดไป
ถ้าพี่ไม่ทำตามที่ฉันบอก พี่และทุกๆคนในหมู่บ้านนี้ จะต้องเดือดร้อน และคนที่จะเดือดร้อนมากที่สุด ก็คือตัวพี่เองนั่นแหละ
เฮ้ยมาขู่กันนี่ว่าเฮ้ยจะมาขอส่วนบุญกันพูดกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องมาโยกโยท่านู้นท่านี้หรอก
ฉันไม่ได้มาขอส่วนบุญ แต่ฉันไม่ต้องการมีบาป เพราะว่าของของฉันเป็นต้นเหตุ
เชอะ อย่ามาหลอกกันเลยนางผี คนอย่างข้าไอ้จอมไม่เคยหลงกลผีอย่างเอ็งง่ายๆหรอก
พูดกันดีๆไม่เชื่อหรือไง หรือว่าจะต้องให้ลงไม้ลงมือกัน
นั่น นักเลงซัดด้วยออกมาเห็นหน่อยสิวะ หากสวยแล้วก็พอจะเอาทำเมียซะเลย
<laughs> พูดจริงเหรอไอ้คนปากเสีย
ก็จริงดิ คนอย่างไอ้จอมพูดจริงทำจริง ออกมาให้ไอ้จอมยนโฉมซะดีๆแม่นักเลงผี
ได้สิ คอยดูให้ดีก็แล้วกัน <laughs>
มาเลยมา ข้ายืนรออยู่นี่ไงข้ารอได้เสมอ <laughs> หาเมียเป็นคนไม่ได้ก็เอาผีนี่ละวะทำเมีย
นี่ไง ข้าออกมาแล้ว และข้าพร้อมที่จะเป็นเมียของเอ็งไอ้จอม ไอ้คนปากเสีย เอาสิ เอาเลย <laughs>
เราถึงกับผงะแทบหงายหลังเพราะแม่ผีจอมแสบปรากฏตัวชนิดหน้าอยู่ชิดหน้าของเราพอดีพอดี แต่คุณพระว่าผีตัวนี้ไม่ได้สาวไม่ได้สวยอย่างที่เราคาดคิดมันกลับกลายเป็นคนแก่งำเงือ หน้าตาเหี่ยวย่นไปทั้งหน้าผมขาวโพลนไปทั้งหัว ตาลุกโชนแดงก่ำไม่ผิดอะไรกับพระจันทร์แดงมีหนำซ้ำยังเหม็นสาบเหม็นสางจนแทบจะทำให้เราเกือบจะเป็นลมทั้งที่หน้าของนางผีอยู่ห่างไม่ถึงคืบมีหนำซ้ำยังน่าเกลียดน่ากลัวชวนให้ขนลุกขนพองสยองเกล้า ทำไมมาอย่างนี้ ก็เสียงเป็นสาวแล้วไงหน้าแก่ง่อมอย่างนี้นี่ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอามาทำเมียแล้ว จูบเขาก็ไม่อยากจูบอะจูบไม่ลงเหม็นสาบอย่างกับอีแรงมาทั้งฝูงเลย
<laughs> จูบไม่ลง ถ้าอย่างนั้นผีจูบเองก็ได้
อย่า อย่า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 เข้ามาอย่าอย่าอย่า ผีตีสาม ละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาตอนมันมากับหวีจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไปขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ